แรมาแล้วนะฮะ มาเจอกันอีกแล้วนะกับช่องบ่าวซ่อน ชาแนล นะครับ เรามาดูนะฮะ ไอ้สวดเจออะไรนะครับ นี่ครับ เขาเรียกว่าหมาล่าเนื้อนะฮะ แต่บ้านผมเขาเรียกว่าหมาหมานสุนัขนะฮะ ไม่รู้เจออะไรนะฮะ ถ้าเป็นงูพิษผมคงตีตายนะครับ ว่ากลัวเข้าบ้านนะฮะ ก็เด็กๆเยอะนะครับ ก็ให้สวดนะครับ ผมว่าน่าจะเป็นหนูนะครับ ถ้างูไม่เป็นอย่างนี้นะฮะ ดูเด็กนะครับ จะออกมาด้วยนะฮะ เห็นแต่หัวนะครับ เอา ข้างในตอบรับนะครับ เอา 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 เจอบ่ สวด หืม ใช่ล่ะ เห็นบ่ ใช่ สวดคิดตัวนะครับ น่าจะเป็นหนูไม่ใช่งูนะฮะ เว้ย เบิ้งเบิ้ง ว้าว มีเด็กน้อยนะฮะมาต้อนรับ เกาะขาอีกแล้ว ฮะ เออ เบอร์ หืม เห็นยังมาเดี๋ยว หืม สิพากันเห็นยัง ไปเข้าบ้านไป ไปแล้ว มันค่ำแล้ว ค่ะโอ้ย ยังคะ อะไรคะ ฮะ ไปเลยไป พี่โนพี่โน เห็นน้อง ไปไปเข้าบ้านไป เร็ว มาเร็ว ไป เดินหน้า วิ่งก่อนเร็ว ไป ตามมาเร็ว อ๋อไปเข้าบ้านก่อนเอา อ๋อไปเข้าบ้านก่อนได้กินข้าวก่อนเอาเร็ว มาเร็ว ดูนะครับว่าตัวไหนทำกันนะฮะ เบิ้งเบิ้งมายังบอกเข้าบ้านมาเด้เออ เบิ้งจัดการก็น่า ดูนะฮะ ความแสบของนางนะฮะ เมื่อสักครู่นะฮะก็พี่โนกัด หลงนะฮะ เนี่ย มีตัวแสบนะฮะ เข้าบ้าน เฮ็ดสิน้อง ตีเด้อบาดนี้เด้อ ไผดื้อเด้อบาดนี้เด้อ บ่ได้ใจดีได้บาดนี้นะ ไอ้หมูเข้าบ้านแล้ว ไว้ ไป นี่นะครับ ไม่กล้าห่างจากผมเลยนะฮะ ดูนะครับ น้องกลัวนะฮะ พี่โนทำนะฮะ กัดเมื่อสักครู่นั่นเองนะฮะ ใครเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะ ทุกท่านนะฮะ ฝั่งนู้นก็กินซอยจุกันนะครับ วันนี้ก็ค่ำดึกแล้วนะฮะ ค่ำๆ แล้วนะฮะ ก็อย่าลืมนะฮะ เข้ามากดไลค์กดติดตามนะฮะ ช่องบ่าวซ่อน ชาแนล นะครับ ผมก็ขออนุญาตนะฮะ ลงคลิปก่อนนะครับ ทุกท่านนะครับ เจอกันใหม่นะฮะ ที่คลิปหน้านะครับ พรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ